สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ สิบ นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง สิบ คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต หนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับผมวราวุธ เจนธนากุลและนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้เข้าแข่งขันนะครับที่สามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้งสิบคนรับเงินรางวัลไปเลยหนึ่งล้านบาท และผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับนักแสดงหนุ่มหล่ออารมณ์ดีนะครับคนนี้เสียงดีด้วยนะครับให้กำลังใจเขากันว่าวันนี้เขาจะสามารถชนะในการดวลครั้งแรกได้หรือไม่กับคุณโหนธนากร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดวลครั้งแรกกับคุณเท่
ครับ
นะครับตอนนี้คุณใช้ตัวช่วยไปแล้วหนึ่งครั้งนะ
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
เขาเรียกว่าปล่อยให้คุณเท่ไปก่อน
อ๋อ
อ่า แล้วเราทีเดียวเราตลบหลังเลยไง
อ๋อ
แผนมันเป็นแผน
มันเป็นแผน
มันเป็นแผนฮะ
ขอให้ทำตามแผนนะ
ครับผม
นะครับทำให้ได้ตามแผนแล้วกันวันนี้พร้อมไหม
พร้อมครับ
อย่ารอช้าถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับโหนธนากร ยังอยู่ในก้าวแรกสู่เงินล้านของโหนธนากรนะครับส่วนคุณเท่สู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทมาดวลกันต่อเลยคำถามต่อไป เป็นของโหนครับ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสองครั้งกับคำถามนี้ครับ ลักษณะคล้ายตะบองอยู่ในมือดรัมเมเยอร์
เอ่อ เฮ้ย
คิดดีๆครับ ลักษณะคล้ายตะบองอยู่ในมือดรัมเมเยอร์
ผ่านครับ
ผ่านนะครับกลับมาที่คุณเท่ครับลักษณะคล้ายตะบองอยู่ในมือดรัมเมเยอร์
คาถา
ถูกต้องครับ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับโหนครับ
ผมมันนึกไม่ออก
อันนี้ยังอยู่ในแผนของคุณหรือเปล่าเดี๋ยว
อยู่ในแผนแล้วเราข้อต่อไปเราแล้วครับ
โอ้ยแผนคุณลึกล้ำมาก
เราให้เขาตายใจไง
อ๋อครับ
ให้เขาตายใจ
นี่โหนแผนโหนเนี่ยคนทั้งดูทั้งบ้านเนี่ยท้องมวนหมดแล้วตอนเนี้ย
ครับ
นั่งลุ้นกันยี่ปิบแล้วเนี่ย
ฮะ
โหนแช่ข้อใต้ใจระวังแกจะตายเองนะ
พร้อมเลยตอนนี้พร้อมเลย
ตัวช่วยหายไปแล้วสองครั้งนะครับในเมื่อผ่านแล้วคุณเท่ตอบได้คำถามต่อไปจะเป็นของโหนครับ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ ฝีปากถ้อยคำที่คมคาย
คารม
ถูกต้องครับ
สุดยอดแล้ว โหนมาแล้วโหนมาแล้ว
โหนมาแล้ว
เอาละครับกลับมาแล้วนะตอนนี้กลับมาแล้ว
มาแล้วฮะมาแล้วฮะเข้าแผนแล้วครับเข้าแผนแล้วครับ
อ๋อเมื่อกี้โหนหลุดต้นไม้ไปไง
ก็โหหลุดโค้งเลยแหละ
กลับมาที่คุณเท่ครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ปั่นป่วนในกระเพาะอาหารหรือลำไส้ชวนให้อาเจียน
คลื่นไส้
ถูกต้องครับ
ฉลาดจุงเบยอ่ะ
เก่งจริงอะเท่
กลับมาที่คุณโหน
เปลี่ยนคนเล่นได้ไหมฮะ
อะไรนะครับคุณเลือกเขามาเองนะฮะคนแรกเลยทีเดียวเอาละครับตั้งสติตั้งสมาธิให้ดียี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ นามสกุลของดูสัญญา
คุณากรครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณเท่ครับ โอ้โหคุณเท่หน้าเหมือนเดิมทุกข้อเลยนะครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ วงดนตรีของสุรชัยจันทิมาธร
คาราบาวคาราวาน
ถูกต้องครับคาราวานครับ
มั่วหรือเปล่าถามจากใจมั่วหรือเปล่า
มั่วครับ
เฮ้ย
ไล่ไปเรื่อยๆอ่ะคาราบาวคาราวานก็ต้องถูกสักครั้งหนึ่งอ่ะ
จนได้จะได้สักคาหนึ่ง
อืม
อ่านะครับโอ้โหเริ่มออกอาการแล้วคุณเท่หน้านิ่งๆตอนนี้เริ่มออกอาการแล้วทีเดียวกลับมาที่โหนครับ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ คนบังคับช้าง
ควาน
ถูกต้องครับ
ไปสุรินทร์บ่อยครับ
ไปสุรินทร์บ่อยเห็นควานช้างบ่อยๆกลับมาที่คุณเท่กันบ้าง
ใช่ ใช่
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คนเลี้ยงวัวเรียกว่า
คนเลี้ยงวัว โคบาน
ถูกต้องครับ หน้านิ่งๆของเท่ คืออะไรอ่ะ นะครับโอ้โหแล้วก็ตอบจนได้โคบานถูกต้องครับ โอ้โห เริ่มออกอาการแล้วนะครับคุณเท่
เนี่ยแจ็คกระบุ๋มกลับบ้านไปแล้วคำถามเมื่อกี้
ทำไมครับ
โอ้โคบารู้จักไหม
ไม่รู้จักไม่สนิทกัน
กลับมาที่โหนครับ
ครับผม
ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ กุ้งขนาดเล็กใช้ทำกะปิ
กุ้งแก้ว
ไม่ใช่ครับ
กุ้งก้อย
สิบวินาทีครับกุ้งขนาดเล็กใช้ทำกะปิ
กุ้งฝอย
ไม่ใช่
ผ่านครับ
ผ่านครับเท่ครับกุ้งขนาดเล็กใช้ทำกะปิ
กุ้งลอยกุ้งหอยกุ้ง
ไม่ใช่ครับ
กุ้งกุ้งกุ้งฝอย
เร็วครับเร็วเลยครับ
กุ้งน้อยกุ้งออยกุ้งกอยกุ้งหอยกุ้งมอย
สิบวินาทีครับ
กุ้งพายกุ้งกลายกุ้งวายกุ้งนายกุ้งกุ้งกุ้งขายกุ้งฝาย
สอง
เร็วครับเร็วพูดเลยพูดออกมาเร็วเร็ว
กุ้งหอยกุ้งนายกุ้งยาย
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อครับ เอาพวกเราตอบดังๆกุ้งขนาดเล็กใช้ทำกะปิเรียกว่า
เฮ้ย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฝอยกับอะไรเลย
เฮ้ยผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไม่มีกอไก่เลย
สองคนนี้นั่งไล่กุ้งใหญ่เลยกูมีกุ้งอะไรบ้าง ผ่านไปแล้วแล้วเท่คิดว่าน่าจะตอบได้
กุ้งฝอยกุ้งเล็กกุ้งนากุ้งดำ กุ้งกิ้ง เกี่ยวอะไรวะ
โอ้เล็กเคยฮะเอาเคยมาทำกะปินั่นเองเออโอ้โห
เคยกะปิเคยอะไรพวกนี้ไง เออแต่อันนี้ก็ยากเหมือนกันเพราะว่าผมรู้คำเนี้ยตอนอายุยี่สิบสองนะ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
คำว่าเคยอ่ะรู้ตอนอายุยี่สิบสอง
เราเคยไหม
ฮะ
เราเคยไหม
บ่อยอยู่
เอาละครับผลของการดวลครั้งแรกผู้ชนะคือโหนธนากร
แต่หวุดหวิดมาก
แต่ชนะแบบว่าไม่มีตัวช่วยอีกแล้วครับ
พี่เอครับเขาเรียกว่าเข้าแผนแล้ว
เข้าแผนแล้ว โอ้โหยังเหลืออีกเก้าคนนะฮะ
ครับผม
แผนคุณนี่แบบเสี่ยงมากเลยทีเดียว
แทนคุณ
ต่อไปผมจะชนะอีกเก้าคนโดยไม่ใช้ตัวช่วย
โอ้ ผมเคยดูรายการเนี่ยแล้วเห็นล่าสุดอ่ะนุ้ยอ่ะดีเจนุ้ยอ่ะพูดอย่างเงี้ยตกเละเทะเลยนะครับ
เอาละครับคุณเท่ มีอะไรอยากจะบอกคุณโหนบ้าง
ก็เกือบแล้วนะครับเกือบได้กลับบ้านแล้วนะครับ
นี่
เดี๋ยวผมกลับไปรอก่อนแล้วกัน
นี่
ไอ้แต่เขาเก่ง
เอาความรู้สึกของคุณเท่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
วันๆนิดหน่อยครับ
วันๆว่า
ว่าจะได้ตกลงไปข้างล่าง
จะตกลงไปข้างล่าง
ครับผม
มาดูกันครับว่าเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าคือเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยจนถึง สี่หมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาท
แม่เยี่ยมค่าหัวดี
เป็นหนึ่งหมื่น บาทที่แลกมากับสามตัวช่วย หายไปเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้เหลือนักสู้อยู่บนเวทีนี้เก้าคนจะเข้าแผนของโหนหรือไม่มองไปรอบๆหมายเลขใดที่คุณจะเลือกมาเป็นการดวลครั้งที่สองของคุณครับ
ยัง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 
คนเกลียดพี่
อย่านะ
เบอร์สี่ครับคุณแอลครับ
หมายเลขสี่นะครับน้องแอล
โอเคได้มา
มีอะไรอยากจะบอกโหนไหม
ก็มั่นใจอะค่ะ
มั่นใจ
เออหนูเต็มที่อะพี่
คือวัดกันแล้วเพราะว่าผมก็ไม่มีตัวช่วย
ครับ
เขาก็ไม่มี
โอเค
เอาละสิเลือกมาแล้วนะครับกับแอลกมลวันและนี่คือการดวลครั้งที่สองของโหนธนากร ใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งที่สองนี้เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ ถูกต้องครับ
นี่นี่เขาเล่นมุกหรือเขาแบบ
อีกวินาทีกว่าๆคุณจะไม่มีที่ยืนอยู่บนเวทีนี้แล้ว
นี่โอ้ยโอ้ยอย่างหล่อ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แพนทีนโปรวี โตโยต้าไฮลักซ์รีโว สินเชื่อบุคคลพรอมิส สนับสนุนโดย เค เอฟ ซี Laurier Soft and Safe แบบกลางคืนแบรนด์รังนกแท้ น้ำดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับและนี่คือการดวลครั้งที่สองของโหนธนากร สถานการณ์ตอนนี้เรียกว่าไม่มีตัวช่วยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องตอบถูกเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วนี่คือก้าวที่สองสู่เงินล้านของโหนธนากรส่วนแอลกมลวันสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามแรกเริ่มที่แอลครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ นมผสมน้ำหวานสีแดง
น้ำเย็น
ถูกต้องครับอ้า อ้า โหนครับ
ครับผม
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ น้ำนางเอก
น้ำส้มคั้น
ถูกต้องครับ
ตอนแรกจะตอบนะ
ตอบเลย
ในหัวมาเลย
ตอบเป็นน้ำตะไคร้หวานอะไรเงี้ยไม่ได้นะ
น้ำลิ้นจี่
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่เราเลยไม่ใช่
น้ำส้มนางเอกหมอน้ำส้ม
กลับมาที่น้องแอลครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชาชงกับน้ำตาลไม่ใส่นม
ชาดำเย็น
ถูกต้องครับ
หนูดึงสติกลับมาแล้ว
กลับมาที่โหนครับแอลเขาตอบเร็วมากเลยโหนต้องตั้งสติให้ดีนะครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
ครับผม
เครื่องดื่มอัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แต่งกลิ่นใส่สีมีรสหวาน
น้ำอัดลม
ถูกต้องครับ
คมคม แม่สองคนนี้ถนัดของกินเหรอครับ
ครับผมเกี่ยวกับที่
โอ้ของกินนี่เก่งๆเนอะ
นะครับกลับมาที่แอลครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องดื่มสมุนไพรรสเผ็ดร้อนกินกับเต้าหวย
น้ำขิงครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่โหนครับ
ครับ
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำจากองุ่นหมัก
Y
ถูกต้องครับ กลับมาที่น้องแอลยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขึ้นชื่อของประเทศเยอรมัน
เบียร์
ถูกต้องครับ
ขาหมู
แม่มีสำเนียงมาด้วย
ชอบชอบสองคนนี้เวลาตอบมันจะเบี้ยแล้วก็เก็บ
มันเกรงมันเกรง
กลับมาที่โหนครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ น้ำผลไม้รวมนิยมเสิร์ฟในงานเลี้ยงโดยใส่ไว้ในอ่างขนาดใหญ่
พัน
ถูกต้องครับ เงียบไปสิบวินาทีไม่พูดอะไรเลยตอบคำเดียวถูกเลยเรานึกว่าคุณจะไปซะแล้ว <laughs> ตอบถูกปุ๊บกลับมาที่แอลปั๊บเลยครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ น้ำสมุนไพรจีนสีเหลืองดื่มแก้ร้อนในดับกระหาย
เอ๊ะ เก๊กฮวยค่ะ
ถูกต้องครับ
เอ๊ะทำไม
โอ้โห มีภาพประกอบด้วย กลับมาที่โหนครับ
ครับ
ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
โอ้
เครื่องดื่มที่ใช้เหล้าชนิดต่างๆถูกต้องครับ
ค็อกเทล
ว้าว
เครื่องดื่มที่ใช้เหล้าชนิดต่างๆผสมกันใส่น้ำแข็งแล้วเขย่าอาจใส่น้ำผลไม้เพิ่มลงไปก็คือค็อกเทลนั่นเองกลับมาที่น้องแอลครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องดื่มผสมที่เน้นรสชาติของผลไม้ต่างๆไร้แอลกอฮอล์
ม็อกเทลค่ะ
ม็อกเทล
ถูกต้องครับ
ม็อกเทล เป็นสมูทตี้หรือน้ำผลไม้
กลับมาที่โหนครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เหล้าญี่ปุ่น
ซา
นั่นนั่นนั่น
ซา
นั่น
เร็วครับ นึกดีๆครับเหล้าญี่ปุ่น
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่น ชุดนักเรียนน้อมจิต Samsung Galaxy Tab เอส สอง
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับและนี่คือการดวลครั้งที่สองของโหนธนากร สถานการณ์ตอนนี้เรียกว่าไม่มีตัวช่วยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องตอบถูกเท่านั้นกลับมาที่โหนครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เหล้าญี่ปุ่น
สะ
นั่นนั่นนั่น
สะ
นั่น
เร็วครับ
นั่นนั่น
นึกดีๆครับเหล้าญี่ปุ่น
นั่น
พูดออกมาแล้วครับพูดมาเลย
สาเก
ถูกต้องครับ
ใช่เหรอ
นี่เขาเล่นมุกหรือเขาแบบ
อีกวินาทีกว่าๆคุณจะไม่มีที่ยืนอยู่บนเวทีนี้แล้ว
นี่
โอ้ย
ไม่ยกเคี้ยวเหงื่อแตกเลยเนี่ย
เออ ลุ้นลุ้นดูที่บ้านปวดท้องแล้วอ่ะ
โอ้โห นึกว่าไปแล้วนะครับ
ยังอยู่ฮะ
ยังอยู่
เริ่มเข้าแผนแล้ว
เอาโห
โอ้
แผน
ย
หายใจคว่ำ
คุณนี่มันน่าหวาดเสียวมากๆเลยนะครับกลับมาที่น้องแอล ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เหล้า
โซจู
โอ้ถูกต้องครับยังไม่ทันอ่านอะไรเลย เหล้ายอดนิยมของเกาหลีก็คือโซจู
หนู หนูเป็นคนไม่ถนัดเรื่องแอลกอฮอล์เลยนะคะเนี่ย
โอ้แต่ รู้ทุกอย่างเลยเราเนี่ย
เอาเหรอ
กลับมาที่โหนอีกแล้วยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ น้ำตาลเมาที่เกิดจากการหมักน้ำตาลโตนดกับสมุนไพรอื่นๆ
และแร่
ไม่ถูกครับเร็วครับ น้ำตาลเมาที่เกิดจากการหมักน้ำตาลโตนดกับสมุนไพรอื่นๆ เร็วครับเร็วครับ
พันแร่
หมดเวลาครับ โอ้โห
วะ
เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้
ฮะ
อ้าวรุ่นนี้ตอบ
อะไรวะ
กระแช่
ถูกต้องครับ
กระแช่
โอ้ยดีนะหนูไม่ได้ข้อนี้
โอ้โห
กระแช่
โอ้
กระแช่นี่ต้องคนอายุหกสิบปีอย่างพี่เหรอ
เก่าไป
นี่ทั้งสองคนนี่โหนก็ไม่ได้แอลก็ดู
ก็แช่
ไม่ได
ไม่ได้เหมือน
ไม่
้
กัน
ได้เหมือนกันไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อเจมก็ไม่ได้
ไม่ได้กระแช่อย่าอย่าอย่าว่าผมไม่ได้แพร
บ้าเหรอใครจะไปตอบได้
รู้จักไหมกระแช่
เออ
ผลของการดวลครั้งที่สองผู้ชนะได้แก่แอลกมลวัน
ขอบคุณค่ะ
มาดูกันครับว่าค่าหัวนะครับที่แอลจะได้รับคือเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยจนถึง สี่หมื่น บาท
หนึ่งหรอ
สี่หมื่น บาทครับ
เอา
ค่าหัวแพงมาก
เอาหัวแพงสุดยอดครับ
นี่ได้ไปเรียบร้อยแล้ว
ถือว่าคุณชนะคุณได้ไป
โอ้ตายแล้ว
ส่วนถัดไป
คุณค่ะพี่
ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับโหนครับ
ไม่เป็นไรฮะเข้าแผนของเรา
นี่คือแผนของคุณใช่ไหม
แผนโหนเหรอ
แผนโหดมากเลย
ไม่ใช่อ่ะ
แผนของโหนที่ทุกคนไม่สามารถคาดการอะไรได้ตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
คือคุณแพ้ตั้งแต่การดวลครั้งที่สองเลย
เร็วมากเลยใช่ไหมฮะ
เร็วมากเลย
โอ้โห
เออรีบไปไหนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้รีบครับผม
ไม่ได้รีบนะฮะเป็นความที่เรียกว่าตื่นเต้นนะครับต้องบอกเลยใครมายืนอยู่ตรงนี้
ครับผม ครับ
จะไม่รู้เลยนะว่าแบบความกดดันเป็นยังไง
ใช่ว่ามัน หลายคนหลายสายตาลุมล้อม
ครับ
อืม
นะฮะฝากผลงานตอนนี้เรามีละครอะไรบ้าง
ก็มีแหวนปราบมารนะครับ โยพบาลเจ้าขาปีสองคู่ซ่ารถแซบครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการก็
อ่า
Sing Your Face Off Season สอง
ครับผมเชียร์ทีมโหนได้
นะครับ เชียร์ทีมโหนได้เพราะว่าผมต้องบอกไว้เลยว่าแต่ละวีคแต่ละวีคเนี่ยตื่นเต้นมากไม่ว่าจะเป็นแบบว่ามีการใส่ส้นสูงมีการเปลี่ยนหน้าเป็นใคร
คือคุณต้องเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งเลยอ่ะข้ามเพศก็ต้องได้
อ้วน อ้วนผอมมีเปลี่ยนหมดกับรายการนี้
อ่าละครับเพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวให้พร้อมใครเป็นทีมโหนก็เชียร์กันได้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม ฝากเชียร์ด้วยนะครับเร็วๆนี้
เปลี่ยนหน้าท้าโชว์ Sing Your Face Off ซีซั่นสองเอาละครับ
ครับผม
บนเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้
เออ
อยากจะบอกอะไรใครยังไงไหมครับ
โอ้โห
ใครอะ
ขอบคุณมากเลยฮะตื่นเต้นมาก
ตอนนี้ใครไม่มายืนตรงนี้ไม่รู้ว่าโหนเหงื่อแตกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ต้องส่งขนาดนั้นก็ได้พี่เจมส์
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากสนุกครับ
อาโหนมองกล้องสักนิดหนึ่งนะครับบ๊ายบายให้กล้องสักหน่อยหนึ่ง
โอ้โหอย่างหล่อ
นักสู้ที่เหลือเก้าคน
ค่ะ
คุณจะเข้าสู่รอบพิเศษที่เรียกว่ารอบ Quick Round เป็นรอบ Quick Round ที่มีคนเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมา โอ้โหยืนกันเต็มแน่นเวทีจริงๆคุณยืนกันอยู่เก้าคน
ครับ
แน่น
จากนี้ไปแต่ละคนจะมีเวลาสิบวินาทีในการตอบคำถามนะครับใครตอบถูกข้อละ สองพัน บาทเก็บไว้เข้ากองกลางใครตอบผิดตกลงจากเวทีนี้เหลือใครยืนอยู่บนเวทีนี้คนสุดท้ายรับเงินกองกลางที่สะสมมาไปทั้งหมดเลย
เอาแล้วไง
ถ้าพร้อมแล้ว เรายังไม่พร้อมครับเราอยากให้ท่านผู้ชมติดตามกันต่อในวันต่อไป
ครับผม
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณยามาฮ่าสินเชื่อบุคคล Promise Hilux Revo ปลากระป๋องมงกุฎทะเลวาสลีน King Power น้ำดื่ม Nestle Pure Life Omo Plus Laurier ชุดนักเรียนน้อมจิตและแบรนด์รังนกแท้ครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วมาพบกับควิกราวรอบที่มีคนเยอะที่สุดได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตอกเลยตอกเลย ตกเลยตกเลย
ผมไปเตะปลั๊กตู้เย็นบ้านพวกคุณเหรอครับ ถึงได้โกรธแค้นกันขนาดนี้
ได้ความรู้ความฮาและความมัน เชิญมาดูการตกสิบหยิบล้านเอ่ย
อยากจะรู้ว่าใครจะร่วงหรือใครจะรอดนะครับ ไปดูกันต่อได้เลย กด subscribe ได้เลยครับ รายการสนุกๆยังรอคุณอยู่ครับ